ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หาลกเปรียบไม่ได้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องของ MecTooN V2 นะครับผมวันนี้ผมจะมาโชว์คอมพิวเตอร์ที่ผมเพิ่งประกอบไปนะครับเมื่อไม่นานนี้ ก็อันนี้คือ station การทำงานของผมด้านหลังนะครับ คือใช้จริง ผ้าเช็ดหัวที่สระผมไปตอน live stream นะครับลำโพงหน้าจอสามตัว เพราะว่าไอจอโค้งตัวหนึ่งยังไม่มา แล้วก็ช่างยังไม่ว่างมาเจาะกำแพงให้นะครับ แต่สำคัญไม่ใช่ตรงนั้นสำคัญคือตรงนี้ ผมใช้มา สอง วันถึง สาม วันแล้วนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่ มันพังไปนะครับ ใหม่กิ้ง แต่เริ่มจะมีฝุ่นแล้วแหละ เพราะว่าฝุ่นมันลง นะครับ มาเรามาดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย นะครับ ภายนอก ภายนอกเนี่ยก็เหมือนเคสปกติธรรมดาทั่วไปนะ เป็นไง ใส่ เจ เจ Review ด้วยอย่างเจ๋ง นะครับ ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็น กระจกนะครับ ข้างหน้าเป็นกระจก ส่วนเคสเนี่ยก็ใช้เป็นยี่ห้อไวกิ้งนะครับ นี่ ไวกิ้ง เห็นไหม เนี่ยฝุ่นมันลง ข้างหน้ามันเป็นกระจกเลยนะ มา ตัวเคสรอบๆก็ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลย ตรงนี้ก็เป็น tempered glass เออตรงนี้เป็น น่าจะเป็นอะคริลิกนะครับ น่าจะเป็นอะคริลิก ธรรมดาโง่ๆต่อสาย โยงไปนะครับ เรามาเปิดเครื่องดูกันดีกว่า เห็นอะไรไหมครับ ไฟข้างหน้าเคสครับ สวยไหมล่ะ แต่ว่า นี่ ศาลพระภูมิ อาร์ จี บี ครับผม นี่ เป็นไงล่ะ สวยไหมนะครับทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยเป็นไง ระบบ auto focus ด้วย ด้านตัวเครื่องเนี่ย เมื่อกี้ผมไปปิดหน้าต่างมา ด้านตัวเครื่องเนี่ยก็ดูภายนอกอาจจะเหมือนเดิมนะครับ ตรงพวกอุปกรณ์เนี่ยดูภายนอกอาจจะเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวนะ อย่าง ซี พี ยู เนี่ย ซี พี ยู ข้างในมันมีปัญหานะครับ ผมก็เอา ซี พี ยู ไปเคลมแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้มาจากอีกที่หนึ่ง ตัวแรมเนี่ยยังเป็นแรมเดิมนะครับ เอส เอส ดี เปลี่ยนจาก สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็นตัวเดิม สี่เจ็ดศูนย์ เอ้ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปดกิกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นอนาคต แรมใส่ สิบหก กิก ซี พี ยู นะครับ จาก Ryzen เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ ทำไมคนถึง ทำไมจะสงสัยกันอีกว่า เฮ้ย ทำไมพี่ใช้รุ่นถัดลง เครื่องมันมีปัญหา ผมก็เลยเอา ซี พี ยู ข้างในไป เมนบอร์ด ผมใช้เมนบอร์ดเป็น เอ สามสองศูนย์ นะครับ เพราะว่าไอตัวที่มันเป็นบอร์ดของมันอะบินไปแล้วนะครับ ก็คือ Steel Legend บี สี่ห้าศูนย์ มันบินไปผมก็เลยเอา สามสองศูนย์ มาใช้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ นี้เลย ไฟพัดลมสามตัวครับ พัดลมของเคสที่มันแถมมาให้ เปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆ ของผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ สีแดงปี๊ด เขียว มีเยอะ ทำได้เยอะ นี่ ลุง โอ้ ไม่จบไม่สิ้น แต่ว่า เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมเคยทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับ ที่ผ่าน live stream ที่ผ่านมาทั้งหมด ผมทดสอบให้ดูไปแล้วว่าเครื่องมันแรงขนาดไหน ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ก็เอาว่าเป็นคร่าวๆก็แล้วกัน ที่เปลี่ยนจะมี ซี พี ยู Mainboard นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เคสที่เปลี่ยนนะครับ เอส เอส ดี เปลี่ยนก็เคส เอส เอส ดี ซี พี ยู Mainboard ประมาณสี่อย่างครับที่พังไป ตามนี้ อยากดูข้างในเหรอ เดี๋ยวเปิดให้ดู ได้ มันหลุดเฉยๆ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแกะของเฉยๆ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ไฟด้านหน้าเคส ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเส้นที่ผมแปะไว้ นะครับ การ์ดจอ นี่เห็นไหม การ์ดจอจะหมุนเบานะครับ ลมมันจะเบาเพราะว่า ผมเซตค่าเดิมเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นสายนะครับ power supply เออ ใช่อีกอันหนึ่ง power supply เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ผมใช้ตัวที่ต่ำกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับ ก็ข้างบน นี่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมๆ เงียบ นี่ เจอจ้าซะไม่มี นะครับ อันนี้หมดไฟแล้วมั้ยเนี่ย อ๋อ มันวิ่งอยู่นี่ว่ะ นะครับ เอส เอส ดี เอส เอส ดี ตัวห้าร้อยน่ะ มันส่งมาให้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปถอด เดี๋ยวผมจะไปถอดเปลี่ยนอยู่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยห้าสิบป่ะ เดี๋ยวดูก่อน แป๊บนึง อ่า ใช่ ผมยังใส่ สองร้อยห้าสิบ อยู่ แสดงว่าผมใส่ผิดตัว เดี๋ยวผมไปถอดเปลี่ยนใส่เป็น ห้าร้อย ขออภัย ขออภัย ผมยังใส่ สองร้อยห้าสิบ อยู่ เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวไปถ่าย ถ่ายใหม่เป็น สองร้อยห้าสิบ อ่า ห้าร้อย โอเค ไป หมดแล้วแหละ เนี่ยเห็นไหม โหมด โหมดมีเยอะแยะ เยอะมาก โหมด นี่ มีเยอะ เนี่ย สวยจะตาย เดี๋ยวอนาคต ก็จะใส่ ที่ค้ำการ์ดจอ อาร์ จี บี ตรงนี้ Heatsink อาร์ จี บี เพราะแรมจะเปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้ อาร์ จี บี ศาลพระภูมิ ไป เรียบร้อย ขอบคุณมากที่รับชมนะจ๊ะ ข้างหน้า สวยงาม ไปละ ต้องไป เอาโต๊ะอะไรทุกอย่างจัดเข้าที่เดิม เอาคอมลงไปวางข้างล่าง เออ ยุ่งยาก แค่นี้นะครับผม บ๊ายบายจ้า